สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่ 29 เมษายน 2568 นะครับ แฟนปีศาจแดงทุกคนนะครับวันนี้เราจะเจอกับข่าวใหญ่นะครับที่เชื่อว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดนะครับ แต่สิ่งที่เรามองเห็นภาพในปกนี้นะครับ วิกตอร์เกลเคเรสนะครับวิกตอร์เกลเคเรสกลายเป็นเป้าหมายของรูเบน อาโมริมนะครับแล้วก็มีการยืนยันว่าดีลนี้ใกล้สำเร็จด้วย